รัฐวิทย์ อังคสกุลเกียรตินั่งเก้าอี้ประธานหอการค้าศรีสะเกษอีกหนึ่งสมัย หอการค้าจังหวัดศรีสะเกษได้จัดประชุมใหญ่สามัญหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และประชุมเพื่อสรรหาประธานหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษ โดยวันนี้ครับหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษได้จัดประชุมใหญ่สามัญหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และประชุมเพื่อสรรหาประธานหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษคนใหม่แทนนายรัฐวิทย์ อังคสกุลเกียรติซึ่งหมดวาระลงณห้องวโรบลโรงแรมพรหมพิมานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ โดยมีคณะกรรมการหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษเข้าร่วมประชุม ทั้งนี้คณะกรรมการหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษได้เสนอชื่อนายรัฐวิทย์ อังคสกุลเกียรติเป็นประธานหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยไม่มีผู้อื่นเสนอชื่อเพิ่มเติม คณะกรรมการหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษจึงมีมติเป็นเอกฉันท์เห็นชอบให้นายรัฐวิทย์ อังคสกุลเกียรติเป็นประธานหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษอีกหนึ่งสมัย ทางด้านนายรัฐวิทย์ อังคสกุลเกียรติกล่าวว่าขอขอบคุณนะครับคณะกรรมการหอการค้าทุกท่านที่มอบความไว้วางใจให้และก็บอกว่าเวทีนี้มาพร้อมกับความรับผิดชอบจริงๆนะครับซึ่งตนเองก็อยากจะพักเหมือนกันแต่ว่าหลายๆคนอยากจะให้ช่วยกันก่อนนะครับในสองปีซึ่งในช่วงที่ดำรงตำแหน่งสองปีนี้นะครับก็จะทำหน้าที่อย่างเต็มที่โดยคำนึงถึงแนวทางการพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษเรื่องของเศรษฐกิจเป็นหลัก แล้วก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับผู้ประกอบการทุกคนนะครับพร้อมบอกว่าภารกิจของประธานหอการค้าก็คงจะไม่ใช่เพียงแค่ทำอย่างไรนะครับให้ภารกิจสำเร็จแต่ก็จะพยายามปูทางไว้ให้กับท่านประธานหอการค้าท่านใหม่ในสองปีหลังจากนี้นะครับ โดยในวาระนี้ก็มีกรรมการหลายท่านที่มาใหม่หลายท่านก็มาจากต่างอำเภอซึ่งประธานหอการค้ารัฐวิทย์ก็บอกว่าให้มีคนที่อยู่จากต่างอำเภอได้เข้ามาเรียนรู้ได้เข้ามาซึมซับเพราะเชื่อว่ากรรมการหอการค้าที่อยู่ต่างอำเภอถือว่าเป็นกำลังสำคัญในการที่จะพัฒนาอำเภอและจังหวัดของเรานะครับในอนาคตยิ่งเราได้สร้างคนในเมืองศรีสะเกษให้เก่งขึ้นเท่าไหร่ก็คิดว่าจังหวัดก็จะยิ่งไปได้ไกลขึ้นประธานหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษยังกล่าวย้ำอีกนะครับว่ามีหลายเรื่องในปีนี้นะครับที่จะต้องผลักดันต่อเช่นเรื่องของสินค้าเกษตรเรื่องของปศุสัตว์ที่จะต้องทำอย่างไรสามารถที่จะยกระดับได้นะครับและก็เรื่องของการค้าชายแดนที่เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งจะละเลยไม่ได้ในส่วนที่ทำไปแล้วนะครับก็จะทำให้ดียิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการดึงกิจกรรมต่างๆมาลงในจังหวัดศรีสะเกษให้มีความคึกคักกระชุ่มกระชวยแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเรื่องของการค้าการลงทุนจากภาคเอกชนต่างๆและโครงการสนับสนุนจากทางภาครัฐซึ่งจะเป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้หอการค้ามีศักยภาพในการแข่งขันได้ในอนาคตต่อไป ชัดชัยพรหมาสถ่ายภาพ สุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน